ต่อไปเราก็จะมาทำตัวราวกันตกกันนะครับ ด้วยความที่ลูกค้าเลือกแบบมาเป็นแบบอันนี้นะครับทีนี้ผมจะไปจำเป็นต้องได้เส้นมา draft นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวดั้งเดากันไม่ถูกพอดี เราก็จะใช้ตัว Photoshop นะครับ แก้รูปตัวนี้นะครับ Photoshop โหมดที่จะใช้ในการแก้ให้นี่เป็นภาพหน้าตรงนะครับ ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้คือ Perspective Tool Crop นะครับ แล้วก็ crop ไปตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับ เพื่อดึงให้เขาเป็นรูปหน้าตรงเท่าที่จะทำเป็นไปได้ จริงๆก็มีแค่โมดูลเดียวนะครับ แล้วก็จะเริ่มซ้ำละ เราต้องการสัก pattern หนึ่งมามาเขียนนะครับ แล้วนอกนั้นก็จะพอเดาได้ เพราะในแบบสถาปัตย์ไม่ได้เขียนไว้นะครับ แล้วก็ปุ๊บเราจะได้หนึ่งโมดูลมานะครับ ทีนี้ผมก็จะ image canvas size นิดนึงนะครับ ก็ปรับ canvas size ให้ใหญ่ขึ้นสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสองข้างนะครับ จะยืดเพราะว่าผมคาดว่าตรงนี้หน้า pattern น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ ก็จะ select Control C นะครับ Control V แล้วก็ปิดตัว pattern ตัว background ไปแล้ว Control T สำหรับตัว layer ใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะดึงให้มันกว้างออกมานิดนึง เวลาเขียนจะได้สร้าง pattern ได้ง่ายนะครับ ก็เราก็ทำสี่โมดูลเพื่อหนึ่งโค้งนะครับ แล้วก็จะจบหนึ่งตัวนะครับ คาดว่านะครับ เพื่อต้องมีเสาตั้งสำหรับหนึ่งโมดูล เดี๋ยวจะเขียนตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เขียนตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวก็จับ mirror เอานะครับ โอเค แล้วก็จะ save อันนี้ไว้ ก่อนที่จะ save เนี่ย ผมจะ crop เขาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้ crop แบบปกติละโอเค อันนี้ image size อยู่ที่ เก้าสิบหก กับ เก้าสิบสาม นะครับ width เก้าสิบหก height เก้าสิบสาม นะครับ ก็จะ save นะครับ เป็นจุด tiff ก็ได้ เป็นชื่อ S หกห้าแปด ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็จะไปที่รูปด้านที่จะมี นี้ไปรูปด้านที่จะมีอาคารนี้ก็คือด้าน left view ดูเห็นดูก็จะเห็นแบบราวกันตกอยู่นะครับ ทีนี้เราก็สร้าง plane ขึ้นมาเทียบเทียบสัดส่วนเทียบสัดส่วนเอานะครับ สร้าง rectangle ขนาด จุดเก้าหกนะครับ แล้วก็ width จุดเก้าสามนะครับ แล้วก็ Edit Poly เพื่อให้เป็นแผ่นนะครับ แล้วก็กด Material นะครับ Material แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ เมื่อสักครู่นึงที่เราเซฟมาคือโฟลเดอร์ของโปรเจกต์เองนะครับ อันนี้ที่เราทำลากไปใส่ที่ Material Editor นะครับ แล้วไปแปะแล้วกดโชว์วัสดุ แล้วกด ยู วี ดับเบิลยู Map ก็ได้ตัว pattern มานะครับ ความสูงก็จะใกล้เคียงนะครับ ขอดึงออกมาอยู่ข้างหน้านี้นิดนึงนะครับ ความสูงก็จะใกล้เคียงกับตัว เราก็ใช้คำสั่ง scale นะครับ scale ตัวนี้ใช้คำสั่ง scale แต่แล้วก็ scale แบบ x y เพื่อไม่ให้เสียอัตราส่วน ก็จะวางนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไป draft นะครับ เอาไป draft ก็จะดึงกันตัวนี้ครับ ทีนี้เราก็จะเขียนเส้นแนวนอนก่อน แล้วแนวตั้งก่อน ทีนี้เส้นถ้าเขียนเข้าไปอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็แก้เขาแก้ให้เส้นตัวเนี้ย ค่า offset y ค่า coordinate x เนี่ยให้เป็นศูนย์นะครับ เวลาหรือไปทาง x บวกเลย เวลาเราเขียนในในด้านของ left view จะได้ลอยอยู่ข้างบนนะครับ ก็ใช้คำสั่ง line ก็เขียน เขียนได้เลยนะครับ draft ไปเลยใช้ copy เอาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ copy เฉยๆ แล้ว copy อีกทีหนึ่งตัวนี้มีข้างล่าง ส่วนด้านข้างสองข้างนี้ก็จะมีเสาตั้งหลัก ตอนนั้นก็จะตั้งเสาตั้งหลักขึ้นมาเลย ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ copy เสาตั้งหลัก โอเค สุดท้ายแล้วก็จะมาสร้าง pattern นะครับ เอาเต้าเอาเอาเท่าที่เอาเท่าที่เห็นและเท่าที่ทำได้นะครับ เพราะว่าแบบไม่ได้ชัดเจนพอเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเขียนในลักษณะนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นชิ้นเดียวกันซ้ำนะครับ เออไม่ซ้ำในด้าน pattern แต่ตรงปลายเนี่ยก็จะหัก อันนี้มันไม่หักนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแก้ modify vertex นิดหน่อยนะครับ ดึงให้เขายาวมาถึงตรงนี้แล้ว refine vertex ในลักษณะนี้นะครับ แล้วทั้งหมดของตัวที่เราเขียน segment มา attach เข้าหากันก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นเส้นเดียวกัน หลังจากนั้นก็ลากครอบจุดที่เป็นจุดหักงอ เพื่อจะได้เปลี่ยนให้เขาเป็นแบบ smooth นะครับ หัวท้ายเราไม่เอานะครับ เปลี่ยนให้เป็นแบบ smooth นะครับ ทีนี้เราก็มาแก้นิดหน่อย อ่าตัวนี้ลืมนะครับ อันนี้ตัวนี้แล้วก็มาแก้ปรับแนว smooth จริงๆแนว smooth ข้างบนนี้สวยนะครับ เราก็จะใช้อันนี้เลย อีกตัวนะครับนี่ ลักษณะนี้ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น Bezier เปลี่ยนเป็น Bezier Corner เพื่อได้ดัด เพื่อจะได้ดัดปลายนะครับ นี้นิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Bezier เพื่อจะได้ดึงให้ขามันยาวขึ้นและโค้งสวยขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Bezier เช่นกัน ทักษะนี้จะเป็นทักษะเดียวกันกับการทำงานในเป็น Bezier นะครับ ไม่ใช่ Bezier Corner ทำงานใน Illustrator นะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มีทักษะในการทำ Illustrator อยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตก๊อปใหม่ก่อนเพื่อความเร็วอันนี้ทำไปแล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแก้ vertex โค้งตรงนี้นะครับ เพราะว่าในลักษณะนี้นะครับ แล้วแก้ตัวนี้ลบ vertex ตรงนี้ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้ติดตรงนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่มแนวให้มันโค้งไปตรงนี้นิดนึง refine vertex ทีนึงแล้วก็ดึง แล้วก็ตรงนี้เป็น Bezier corner ดึงสันโค้ง อันนี้เป็น Bezier เฉยๆ นะครับ ในลักษณะนี้ อันนี้เราปรับเป็น smooth เป็นเป็น Bezier ก็ได้ เพื่อเพื่อเอามาดัดแนว smooth ให้สวยงามมากขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ mirror แบบ Copy นะครับ แล้วก็เอาเขาไปวางในอีกฝั่งหนึ่งโอเคในที่นี้ผมจะเฉลี่ย เดี๋ยวจะเฉลี่ยให้ให้ยาวไปนะครับ หรือเรากด สอง ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใส่ modify เอฟ เอฟ ดี นะครับ แล้วดึงให้เขากลับเข้ามาอยู่ในแนว ได้เช่นกัน แต่ว่าด้วยความที่เราทำภาพมาจาก Photoshop มันจะไม่ mirror เป๊ะเหมือนในโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณของเรา หลังจากนั้นผมก็จะ convert to edit spline และ attach ชิ้นที่เขียนมาแล้วทั้งหมดที่เขียนมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเป็นชิ้นเดียวกันไปก่อนนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันไปก่อน โอเค หลังจากนั้นก็มาเขียนชิ้นใน ชิ้นในเนี่ยก็มาเขียนไม่ยากนะครับ เราก็จริงๆก็เป็น pattern ซ้ำๆนั่นแหละนะครับ ก็เขียนปึ๊บตรง นี่เทคนิคง่ายๆเหมือนที่เราเขียนตรงนี้ เคยเขียนมาก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้ มาตรงนี้เราออกด้านข้างตรงนี้ ส่วนตรงที่เป็นเฉียงเข้าด้านในเนี่ย เราก็จะไป copy segment มาจากตรงไหนของเส้นที่เราเขียนไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็แก้ vertex ให้ไปชิดกันให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราก็มาดึงให้พอดีกันอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาแก้ smooth นะครับ โดยการใช้ fillet ครับก็ fillet ไป อันนี้ไม่ยาก นี่ก็ fillet ไปนะครับ ก็ได้หนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ดึง vertex นี้ขึ้นไป ในลักษณะนี้ตัวนี้ก็แก้ fillet โอเค หลังจากนั้นก็จริงเขาก็จะซ้ำแล้วนะครับ เขาก็จะซ้ำแล้ว แต่นี้ แต่ว่าอาจจะการเป็นเป็นการซ้ำไปอีกทางหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ย เราใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror แบบ copy มาทางนี้นะครับ ก็ชิด ในลักษณะนี้ แล้วเขาก็จะซ้ำไปไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนชิ้นกลาง ส่วนจะมีตัวที่ขบไปด้านบนตรงนี้นะครับ ของอีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวเรามาแก้นิดหน่อยตรงนี้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นสีดำดูยากเนี่ย ผมจะแก้ทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นสีอ่อน สีม่วงแล้วกัน จะได้เขียนแล้ว สีม่วงก็ยังดูยากอยู่นะครับ เดี๋ยวขอแก้ให้ให้ตัวเส้น spline ตัวนี้เป็นสีอื่น สีเหลืองแล้วกัน น่าจะดูง่ายหน่อย โอเค หลังจากนั้น ตัวริมตัวนี้นะครับ ผมจะ copy ผมจะ attach สองชิ้นนี้เข้าไปให้เป็นชิ้นเดียวกันก่อน แล้วจะ copy เฉยๆ เพราะว่าตัวที่พาดทับกันตรงอีกส่วนหนึ่งเนี่ย มันจะขบขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะเขียนจะแก้ลายให้ปิดก่อนนะครับ ก็ดึงตรงนี้ไปทางนี้นะครับ แล้วก็ดึงให้ตรงนี้มา snap กัน ดึงโค้งตรงนี้ให้ไปชิดลักษณะนี้นะครับ ส่วนของ spline อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ เขาจะอ้อมขึ้นไปข้างบนตรงนู้น นั้นเราก็จะดึง vertex ทั้งหมดขึ้นมาตรงนี้นะครับ และตัวนี้ก็จะถูกดึงไปชิด define vertex เข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้ vertex ตัวนี้เป็น smooth โอเค ตรงนี้ก็จะดึงเข้าไปชิดตรงนี้แล้วก็แก้แนวนิดนึงนะครับ เปลี่ยนให้ทั้งหมดตรงนี้เป็น smooth ก่อน เพราะการเคลื่อนที่จะได้ง่ายขึ้น delete vertex ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ดึงตรงนี้ให้ snap เสมอกัน แล้วเดี๋ยวแก้ตรงนี้เป็น Bezier corner ดึงให้ตรง โอเค แล้วเดี๋ยวจะแก้ vertex ทั้งหมดพาชิด โอเค นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วน vertex ที่ขบกันตรงนี้ผมขออนุญาตแก้เลยแล้วกัน ดึงตรงนี้มาตรงนี้นะครับ แล้วดึง vertex ทั้งสองตัวนี้มาชิดตรงนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ attach เข้าหากันละ แล้วตัวที่จะ copy เป็นตัวต่อไปและตัวต่อไปก็คือชุดนี้นะครับ ตัวกลาง ก็มา copy เป็นตัวต่อไปนะครับ แล้วก็ copy เป็นตัวต่อไป ด้วย proportion ที่เราได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะขยายให้หนึ่งโมดูลเท่าเต็ม เท่าเต็มกับตัวตัวละตัวเริ่มตัวจบเรานะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้คำสั่ง เอฟ เอฟ ดี รวมเลยนะครับ แล้วอันนี้ดูให้แน่ใจนะครับว่าออกมาจาก segment แล้ว แล้วผมจะดึง control point รวมเลยนะครับ รวมเลย ให้ข้อมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit spline อีกทีหนึ่งเพื่อให้ segment ตรงนี้กดเข้ามาชนกันที่แนวเสานะครับ ไม่เกินเสา ก็จะเป็นเสาจบเสานะครับ หลังจากนั้นก็จะดึง vertex attach vertex ทั้งหมดเข้าหากัน ในลักษณะนี้นะครับ เสาด้านริมเราจะไม่เอานะครับ เพราะเวลาเราเริ่ม copy เป็นเป็นตัว sub object เนี่ย เวลาเราเริ่ม copy เนี่ย เสามันจะชนเสาพอดีนะครับ เสามันจะชนเสาพอดี เพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง copy ทั้งหมดนะครับ เราก็จะเว้นเสาไว้ตัวหนึ่ง คราวนี้นะครับ เราก็มาดับ จริงๆแล้วมีแนวของเรากันตกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมดูว่าเขียนใหม่น่าจะดีกว่านะครับ ขออภัย แล้วก็เขียนในแนวเส้นตรงนี้นะครับ เส้นกลางนะครับ เราดับเส้นใหม่ก็ได้นะครับ ก็ดับเส้น ด้วยคำสั่ง line snap สองจุดห้า นะครับปึ๊บผมจะเปลี่ยนวิธีเขียนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดึงตรงกลางออกขึ้นไปเอา แล้วใช้คำสั่ง refine vertex เข้าไปนะครับ ใช้คำสั่ง divide ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้แบ่ง vertex กลางได้ตรงแม่นยำใช้โหมด segment นะครับ แล้วกด divide แล้วก็ดึง vertex ตรงตรงกลางออกไป แล้วก็ดึงกลางออกไป ให้เลยไปเลยนะครับ แล้วค่อยดึง fillet กลับ ก็จะพอดีกัน ดึงไกลมากก็ไม่ดีนะครับ ใกล้มากก็ไม่ดี ทีนี้ก็เปลี่ยน snap เป็น สาม ดี แล้วยกเขามาวางในที่นะครับ ยกเขามาวางในที่คือ level ของเขา เราก็ได้เส้น ทีนี้ หลังจากที่เราเราได้เส้นนี้แล้วได้เส้นนำทางแล้วก็ได้เส้น section แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะแก้ตัว pivot ตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้ตัว pivot ตัวนี้มาอยู่ที่ฐานเสา เวลาที่เราพาเคลื่อนที่รอบเส้นเนี่ย เขาจะได้วิ่งตามฐานเสานะครับ ดึง Z ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้มาไว้ที่ฐานของเสา ตรงนี้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้คำสั่ง path deform นะครับ มาอยู่ใน modify นะครับ แล้วก็ path deform นะครับ แล้วก็ pick path แล้วกดให้เขา move to path นะครับ แล้ว path จะเป็นแนวแกนไหน x y z นะครับ ก็เป็น z แต่ทีนี้ x y z อะมันผิด x x ต้องหันหน้าไปทางนู้นไปทางขวานะครับ ตามหัวตามหัวลูกศร เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราย้อนไปที่ edit spline ตัวก่อนหน้านี้นะครับ แล้วติ๊ก show end result นะครับ ตรงนี้นะครับ ลากครอบทั้งหมดนะครับ ลากครอบทั้งหมด แล้วก็จับหมุนตั้งขึ้น จับหมุนไปทางไหน ทางไหน ทางนี้นะครับ ทางนี้ เก้าสิบ องศานะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็พาเข้าไปที่แนว พาเข้าไปที่แนวของเส้น แต่เวลาพาไปนี่พาที่เส้นตัวต้นทางนะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็เคลื่อนที่เขาให้เข้าไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ว่าเราจะเห็นเห็นว่ามีปัญหาอยู่หนึ่งเส้นที่เป็นเส้นตรงที่ไม่ยอมหักตามโค้งตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ใน segment ตรงนี้นะครับ เราจะ divide สักห้า seg เพื่อเวลาที่เขาเข้าโค้งแล้วเขาจะโค้งได้นะครับ คราวนี้ เราก็กลับอ่าเราก็มาที่ คลิกที่ชุดตรงนี้นะครับ นะครับ เขาจะตีโค้ง โอเค ก่อนที่เราจะไปต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อไปเนี่ย เราจะย้อนกลับไปที่ ตัวตั้งต้นตัวแรกคือ spline ของเรา ตัวที่เรา attach ไปแล้วนะครับ ขอโทษที ตัวนี้นะครับ ตัวที่เรา attach ไปแล้วตัวตั้งต้นตรงนี้ เราจะ rendering เขานะครับ เราจะลบผ่าน deform ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ตรง edit เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะ convert to edit spline นะครับ เส้นทั้งหมดเนี่ยเราจะคลิกขวา convert to edit spline นะครับ แล้วก็ segment ที่เราต้องการเส้น ตรงนี้ทั้งหมดก็ได้ถูกไปแล้ว เราก็ใช้คำสั่ง rendering เพื่อให้เขาเกิดเป็นแท่งตามแบบนะครับ เพื่อให้เกิดเขาเขาเกิดเป็นแท่งตามแบบ อันนี้เอาหนึ่ง ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเซนนะครับ หนึ่งสองห้า ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสองห้า นะครับ ก็จะได้เป็นที่มีความหนานะครับ ที่มีความหนา แล้วก็เมื่อกี้ผมแก้ segment ผิดนะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องมีการ divide นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้น divide สักแปดแล้วกัน เมื่อกี้เห็นแนวโค้งนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มดำเนินการ compound object ได้เลยนะครับ เออ ผ่าน deform ผ่าน deform ได้ ผ่าน deform แล้วก็คลิกผ่าน อ่า เขาก็จะวิ่งตามโค้งแหละ เราก็ได้หนึ่งโมดูล โมดูลนี้จะเคลื่อนที่ตามแกนไหน แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ เพราะนั้นก็จะเคลื่อนที่ตามแกน Z จากนั้นเราก็เริ่ม copy นะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนเข้าไป เพิ่มไปก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วที่เกินเราก็ลบทิ้ง ในลักษณะนี้นะ เอ้า อันนี้ใช้ได้ต้องเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามา มาสไลด์ทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ลากครอบทั้งหมดแล้วก็ปัดจัดแนวก็ได้นะครับ จัดแนวก็ต้องเปลี่ยนการเคลื่อนที่เป็นแบบกลุ่มนะครับ ก็จัดแนว อันนี้ผมจะสเกล Z นิดหน่อยเพื่อให้ขยายเต็มพอดีนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เพราะนั้นถ้าถ้าขยายอย่างนี้นะครับ ก็ segment สุดท้ายนี่ก็จะไม่ก็จะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะใช้ใช้คำสั่งสไลด์ตัดทิ้งเพราะต้องการเสา เดี๋ยวมาดูอีกทีคลิกขวา unhide ออกมาก็จะเห็นในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นในลักษณะนี้ ตัวนี้ก็จะ copy เก็บไว้ก่อนนะครับ จะ copy เก็บไว้ก่อน หนึ่งตัวนะครับ เซฟไว้นะครับ เซฟงานไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้กับตรงอื่นด้วยนะครับ อันนี้มันจิ้มเข้าไปในเสาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ copy ได้ ตัวนี้ลบผ่าน deform ทิ้งไปนะครับ ก็จะเป็นตัวต้นทางที่เรามีตัวตัวตอนแรกนะครับ อันนี้เก็บตักจับตั้งขึ้นไว้ก่อน เพราะว่าจะมีส่วนอื่นที่มีเหมือนกันนะครับ โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะได้ดูไม่ไม่ดูลายตานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน โอเค ทีนี้เราก็ ต้องมีด้านข้างตรงนี้ด้วย ฉะนั้นเนี่ย ก็ไปที่ด้าน back นะครับ จับหมุน เก้าสิบ องศาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พาฐานนี้มา ให้อยู่ในระดับเดียวกันกับตัวนี้นะครับ แล้วก็พาเข้าไป จริงๆชิ้นนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ยื่นเสาชนเสาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็พาเข้าไปไว้ในที่ ที่เขาควรจะอยู่ในลักษณะนี้ เราก็ดูให้เขาอยู่กลางเสานิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ copy มาเป็นฝั่งนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็จะ copy เผื่อมาเลยตรงอื่นด้วยนะครับ ต้องระวังนะครับ ทีนี้ตัวแปลนอะไรเราไม่ใช้แล้วก็ อ๋อยังใช้อยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำด้านนี้ต่อ แต่ก็จริงๆแล้วก็ตรงๆเหมือนเดิม แต่ต้องการแนวเฉยๆโอเค อันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้อง copy fancy เพราะว่ามันก็เป็นแนวเสาตรงๆธรรมดานะครับ ก็ copy สองอันตรงนี้ก่อนนะครับ พุ่งเข้าไปอันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นของตัวนู้นนะครับ อันนี้ขออนุญาตหมุนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดึง ดูที่แปลนนะครับ ดูที่แปลนแล้วเอาเขามาวาง ให้สนิทกันพอดีสวยงามนะครับ ขณะนี้นะครับ ก็ดึงถอยมาหนึ่งให้เสาชนเสา แล้วก็เริ่ม copy ต่อไป เพิ่มจำนวนเข้าไป สองอัน โอเค แล้วทีนี้ก็มาเอาแนวตั้งของตัวนี้ไป แนวขวาง สำหรับตัวนี้นะครับ จะทำการหดทั้งแนวนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามและลงตัวเวลาประกอบร่าง เวลาดูจะได้ไม่มีเส้น เพราะนั้นทั้งหมดเนี่ย ผมจะใช้คำสั่ง เอฟ เอฟ ดี รวมกันนะครับ ทุกชิ้นเลย เพราะว่าเขาจะได้หดมาพร้อมกันทุกตัว นะครับ พอดีกันพอดี นะครับ อันนี้นะครับก็จะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะเพราะขออภัยยังไม่ได้เช็คว่าระเบียงยาวเท่ากันไหมขออนุญาต Copy มาเลย มาวางตามแปลนในตำแหน่งเลย ดูว่าพอดีไม่พอดี เดี๋ยวจะยืดหดกันยังไงอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็วางตรงนี้นะครับ ให้ไปอยู่ ตรง นี้ นะครับ น่าจะพอดีกันพอดีนะครับ เพียงแต่ว่ายื่นไม่ยื่นอาคารมันยื่นออกมาเท่านั้นเอง ก็ Copy ตัวนี้ นะครับ ไปตรงนี้ ตรงนี้จะสั้นกว่านิดนึง น่าจะใช้หนึ่งโมดูลแค่นั้น แล้วก็เอาตรงนี้เข้าไปวาง อันในเราไม่เอานะครับ อันในเราไม่เอา โอเค ตรงนี้เราจะวางไว้ที่ริมนี้ เดี๋ยวเราจะเฉลี่ย เฉลี่ยทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะใช้ เอฟ เอฟ ดี ก่อน แล้วก็ดึงเข้าไปให้พอดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy มาไว้อีกฝั่งเลย อันนี้มันคำสั่ง ถูกเลือกค้างไว้อยู่นะครับ จบคำสั่งก่อน แล้ว Copy หลังจากนั้นชิดชุดรวมนะครับ ชุดรวม ชุดรวมจะแก้ เอฟ เอฟ ดี ให้ไปชนตรงด้านริมพอดี อันนี้ดูให้แน่ใจนะครับว่าไม่มี Sub Object สัมพันธ์กัน แล้วเรา Copy มาเฉยๆ ไม่ได้ Instance ไม่งั้นเดี๋ยวตัวที่ทำไปแล้วจะเคลื่อนที่ตามมาด้วยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธี นะครับ ทั้งระเบียงทั้งแบบครบทุกอย่าง อันนี้ก็ไม่ใช้แล้วก็ลบทิ้ง แบบแปลนที่เรามีอยู่แล้ว เซฟไว้แล้วก็ลบทิ้งไป นะครับ โอเค บ้านก็จะเสร็จ ตามที่เราต้องการในลักษณะนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามวิธีการทำกันมานะครับ ใน part ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาลงแสงแล้วเรา render กันนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้